สวัสดีค่ะฟ้านะคะที่ปรึกษาการขายรถมิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะ ฟ้าอยู่กับรถ 4 ประตูยกสูงของเรานะคะ ตัวนี้เป็นตัว GT Premium นะคะท็อปสุดของเราเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 128,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าและคันนี้สีส้มเนาะโอเคค่ะ คันนี้ฟ้าให้ใช้โปรแค่ 39,900 บาทเท่านั้นนะคะ ในงบ 39,900 ลูกค้าได้อะไรเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ด้านหน้าตรงฝากระโปรงค่ะ ที่เราแถมให้ตรงฝากระโปรงเป็นสกู๊ปหน้านะคะ แถมให้กันไปแบบนี้เท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดลงมาเป็นโลโก้ไทรทันสปอร์ตนะคะ สีดำด้านนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว MY23 เนาะก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็มาด้านข้างนิดนึงนะคะ ที่เราแถมให้นะคะ ก็จะเป็นตัวครอบไฟหน้าให้กับลูกค้านะคะ มีเส้นสีแดงทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ครอบตัว C แล้วก็ครอบไฟเลี้ยวนะคะ ถัดลงมาด้านล่างไฮไลท์ของเรานะคะ นี่เลยค่ะ กันชนหน้า RBS นะคะ หูแดงนะคะ ตัดกับสีบรอนซ์แล้วคือเท่มากๆเลยนะคะ ใหญ่ๆใหญ่ๆแบบนี้กันเลยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดนึงนะคะ ด้านข้างของเรานะคะที่เราแถมให้กับลูกค้านะคะ ด้านบนนี้เลยก็คือคิ้วล้อแบบหมุดนะคะ สีดำเงานะคะ ถัดลงมาอันนี้ก็ไม่ใส่ไม่ได้ตัวออฟโรดนะคะ ต้องมีค่ะตัวล้อแม็กลายดอกไม้นะคะ ใหญ่ ๆ แบบนี้กันเลย 18 ขอบ 18 นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 265/60 R18 ค่ะ อ่ะ ยังไม่จบนะคะ ด้านบนค่ะที่เราแถมให้เป็นราวหลังคานะคะ ถัดลงมาเป็นคิ้วกันสาดนะคะ ถัดลงมาอีกก็จะเป็นเบ้ารองมือนะคะ แล้วก็นี่เลยสติกเกอร์รอบคันแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าอย่างที่บอกสติกเกอร์ของเรามีมากกว่า 20 ลายนะคะ ก็แถมให้กันไปนะคะ ชอบลายไหนก็เลือกเอาได้เลยนะคะ แล้วก็ครอบฝาน้ำมันนะคะอ่ะ ออฟโรดไม่ใส่ตัวนี้ไม่ได้นะคะ roll bar เหล็ก Outlander นะคะ แถมกันไปนะคะ บอกเลยลูกค้า ใส่แล้วหล่อมากๆเลยroll bar เหล็กตัวนี้ไม่ใส่ไม่ได้นะ ใส่แล้วคือดูลุยมากดูแบบ สปอร์ตมากนะคะออฟโรดมากเลยเนาะอ่ะด้านหลังที่เราแถมให้นะคะ ลูกค้าอยู่ไหนดีอยู่มุมนี้เนาะ ด้านหลังที่เราแถมให้นะคะครอบไฟท้ายแถมให้กันไปนะคะ ที่เปิดประตูสีดำเงา มีกล้องถอยหลังให้กันชนท้ายสีดำเงาพร้อมเซ็นเซอร์ 2 จุดนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะที่พาไปชมนะ บอกเลยว่าหล่อมากๆนะคะ ในงบ 39,900 นะคะ ถ้าสนใจลูกค้าโทรหาฟ้าได้นะคะ ที่เบอร์ 0836198289 นะคะ ถ้าไม่สะดวกที่จะโทรมานะคะ ลูกค้าคลิกลิงก์นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะฝากช่องทางการติดต่อช่องทางอื่น ๆ ไว้ให้นะคะก็ไม่ต้องอายกันนะ ก็ส่งเป็นข้อความก็ได้เนาะโอเคค่ะ วันนี้ฟ้าก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ